ศูนย์วิทยาศา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สตร์
สารพัดช่าง
เพื่อประชาชน
ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง
เพื่อ
ภูมิใจเสนอ ตอน
ประชาชน
วิธีต่อวงจรเครื่องวัด PM 2.5
คำเตือน รายการประเภทนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย เหมาะสำหรับพ่อบ้าน แม่บ้าน ผู้สูงอายุที่ต้องเป็นช่างจำเป็นโดยไม่ตั้งใจ หรืออยากศึกษาเนื้อหาด้วยตัวเอง ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ จึงไม่ควรรับชมรายการตามลำพัง
ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ครูจะมาสอนวิธีการต่อวงจรวัดค่าฝุ่น PM 2.5 นะครับ หลังจาก 4 คลิปที่ผ่านมานะครับ ครูทำการแนะนำอุปกรณ์และการใช้งานไปเรียบร้อยครับ ขั้นตอนนี้เราจะทำการ ต่อ วงจรแบบตามรูปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ ให้นักเรียนนะครับ นำเซ็นเซอร์กับบอร์ด Arduino Uno R3 นะครับ ต่อเข้ากันแบบนี้นะครับ หลังจากนั้น เราก็จะนำอุปกรณ์นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เข้ามาคือโฟโต้บอร์ดและจอแสดงผลนะครับ ให้ต่อสีตามครูต่อแบบนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราทำการต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ อธิบายก่อนนะครับ คือเซ็นเซอร์จะทำหน้าที่การตรวจวัดฝุ่นส่งไปยังบอร์ด controller controller ก็จะถูกส่งไปยังจอ LED ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลยนะครับ เราจะนำกาวนะครับ มาใส่ตรงช่องกาวนะครับ แล้วก็เอา VCC นะครับ ต่อในช่อง Vin แล้วก็ต่อช่อง 2 ของดิจิตอลนะครับ และสีเหลืองเราจะต่อที่ช่อง 3 แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ นักเรียนสามารถเอาไปต่อที่บ้านได้ด้วยตัวเองนะครับ คลิปต่อไปนะครับ อยากให้ครูทำอะไรนะครับ สามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปหรือคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ครูจะมาตอบให้ทุกคลิปและคอมเมนต์กันเลยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามแฟนเพจ Facebook ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ